เหมียวเหมียว
อ้าวพี่ฮาด
นี่เหมียวกำลังจะเอานกเขาตัวละเก้าแสนแปดพี่ห้าไปไหนเนี่ยฮะ
เอาไปให้เจนดูยังไงล่ะแล้วไปถามเจนว่านกเขาของพี่ฮาดน่ะมันเล็กผิดปกติหรือเปล่า
เอามาดีเลย
อุ้ย
พี่ห้ากำลังจะไปให้เจ้าคุณพ่อรู้ไหม แล้วต่อไปเนี่ยนะห้ามดูถูกนะว่านกเขาของพี่ห้าน่ะเล็ก
คือ
ยัง
เออ
ยัง อะ
เออ คือ
อะ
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 เออ
อะ
ฮาด
อะ อะ
พี่ฮาดอ่ะโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยหาอะไรแพงๆกันแรกดีกว่า
โอ้ย
เอ้าเหมียวมานั่งหัวเราะอยู่คนเดียวเป็นไงจ๊ะ
ร้องไห้
อ้าว
เอ๊ะ มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ก็พี่ฮาดนะสิก็ไม่ยอมให้เหมียวพูดจบอ่ะแล้วเขาก็หนีไปเลยโกรธอะไรเหมียวก็ไม่รู้
นี่แล้วเหมียวไปทำอะไรอ่ะพี่ห้าเขาถึงโกรธอ่ะ
แค่เหมียวพูดว่านกเขาของพี่ฮาดเล็กแค่เนี้ย
เงย
โอ้โหพูดไม่ได้ยังไงพูดไม่ได้ยังไงว่านกเขาแล้วพูดไม่ได้ฮะพูด
พอแล้วเขาไม่ได้ว่ามึงเขาพูดถึงพี่ห้า
อ้าวเหรอ
ร้อนตัวแล้วมึงเนี่ย
อืม
นี่เหมียวแล้ว เหมียวมาพูดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมเหมียวจะพูดไม่ได้ก็มันเล็กนิดเดียวจริงๆอ่ะ
เอ้ ย
โอ้ นี่เหมียวแล้วเหมียวรู้ได้ไงว่ามันเล็ก
อ้าวก็เหมียวเคยเห็นนกเขาที่มันใหญ่กว่านี้
ทะลึ่งเยอะ เหมียวไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะรู้เปล่า มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีนะเรื่องนั้นน่ะ
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ก็ไอเรื่องขนาดนี้แหละ
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยร้านกูไม่ใช่รถเมล์มายืนเต็มกันอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่หมูนี่นี่นี่เฮ้ย
เออ
ฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรขำใช่ไหม
กูจักรจี้เว้ย เออ เฮ้ย จี้เลยแบน ไอ้ห่านกเขาเล็กเหรอ เสร็จกูละไอ้ห่า
ทำไม
ตัวใหญ่เสียเปล่าแต่มีนิดเดียว นี่ได้ข่าวว่าไอ้ฮาดน่ะนกเขามันเล็ก ฉันได้ยินมาไกลมาจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยฉันได้ยินคนเดียวแกน่ะฉันเล่าให้ฟัง นี่ ตุ๊กฮะไม่อยากจะเชื่อเลยนะตัวเบ้อเร่อแต่มีไซส์เบอร์ เอส
ไอ้ฮาดนะนะนี่ถ้าพวกแกไม่บอกว่าไอ้เหมียวเป็นคนบอกนะจะไม่เชื่อนะเนี่ย นี่แสดงว่าไอ้เหมียวเนี่ยคงทนไม่ได้อะเนาะ
นี่นี่นี่ประตูเห็นตะเกียบนี่ไหม
โอ้โห พี่มันเล็กเท่าตะเกียบนี่เลยเหรอ
เฮ้ยไอ้แมน มันก็พูดเกินไป คนอะไรจะเท่าตะเกียบ พ่อ นี่แค่นี้เว้ย
นี่บอยเหมียวมายังเนี่ยฮะ
มึงเรียกกูว่าบ่อยเหรอ มึงใหญ่นักหรือไง ได้ข่าวว่านิดเดียว
อะไรนิดเดียวฮะ
เป็นไงมารอเหมียวนานหรือยังจ๊ะ
นี่เหมียวไปเล่าอะไรพวกนี้ฟังเนี่ยฮะ
ก็ไม่ได้เล่าอะไรนี่แค่บอกว่านกเขาของพี่ห้าน่ะมันเล็กผิดปกติแค่นิดเดียว
อ๋อ ฮะ
ฮะ
Oh my god!
พูดอะไร เหมียวไม่คิดว่าจะเป็นนกเขาตัวนั้นน่ะ ไม่รู้จริงๆ
Oh my god! มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย เหมียวเป็นคนผูกเหมียวก็ต้องเป็นคนแก้ และอธิบายพวกนี้ฟังด้วยนะที่เหมียวพูดถึงนกเขาเนี่ยหมายถึงไอ้นี่ ไม่ใช่ไอ้
ชิว ชิว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหมูแกทำอะไรเนี่ย
เอ้า กูไล่ไก่เว้ย
ไปอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมาจิกหนอนเข้า
นี่ มา ผมมีวิธีที่จะทำให้คนอื่นไม่รู้ว่านกเขาเล็ก
ทำไง
รอเดี๋ยว นี่ ใช้ง่ายมาก แค่สวมไว้ นี่ คนอื่นก็ไม่รู้แล้วไว้หน้าอย่างเงี้ยนกเขาเล็กว้า
เอ้ย
โอ้ยพี่แมน พี่แมนก็ไปว่าพี่ฮาดเขา
ไม่วะนะ
ขอส่องหน่อยสิ โอ้โหเนี่ยส่องด้วยแว่นขยายเรายังมองไม่เห็นเลย
เหมียว เหมียวต้องกู้ศักดิ์ศรีพี่ฮาดกลับมาเดี๋ยวนี้นะไม่อย่างนั้นเราเลิกกัน
โอ้ยเห็นไหม เรื่องนกเขาเล็กเนี่ยทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก
หุบปากสักที
ไม่ได้แล้ว
ก็บอกแล้วใช่ไหมว่านกเขาที่พูดหมายถึงตัวนี้ไม่ใช่ตัวโน้น
เหมียว
โอ้ย ขอโทษ
โอ้โห นี่ลงทุนซื้อนกเขามาแก้ต่างเลยเหรอเนี่ย
โอ้ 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 เหมียวเหมียวเราเชื่อแล้วจ้าเราเชื่อแล้ว
เชื่อแล้วใช่ไหม
เชื่อแล้วเหมียว
พวกเขาเชื่อแล้วล่ะทีนี้เราไปเที่ยวกันดีกว่าเนาะ
ไปไหนอะ
เขาใหญ่
ใหญ่เหรอ
เฮ้ย จุกรู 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 เฮ้ย กูว่ามันไม่เล็กอย่างเดียวแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มันยังไม่ขันด้วยว่ะ